สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 วันนี้ผมก๊อฟ catch5 จะมาแนะนำวิธีการล็อกหรือซ่อนแอปบน iPhone ใน iOS 18 นะครับ ต้องบอกว่าใครที่เพิ่งอัปเดต iOS 18 มานะครับ มี 1 ฟังก์ชันที่พี่ก๊อฟแนะนำว่ามีประโยชน์แน่ๆเลยก็คือการล็อกแอปหรือซ่อนแอปนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับต้องการซ่อนแอปนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ หรือต้องการความปลอดภัยก็คือเราสามารถล็อกแอปได้ครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ใช้งานง่ายๆครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการล็อกหรือซ่อนแอปใน iPhone กันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการล็อกหรือซ่อนแอปบน iPhone ใน iOS 18 นะครับที่เราควรรู้สำหรับใครที่เริ่มต้นใช้งาน iOS 18 แล้วนะครับอัปเดตเรียบร้อยนะครับนี่หนึ่งในฟังก์ชันที่พี่ก๊อฟแนะนำว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับก็เริ่มต้นนะครับให้มาที่แอปที่เราต้องการอย่างเช่นพี่ก๊อฟยกตัวอย่างก็คือ Google Authentication นะตรงนี้นะ Google Authentication นะครับพี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะแตะเข้าไปครับแตะค้างไว้เลยนะ คราวนี้นะครับก็จะมีการเลือกว่า4หัวข้อนะเอาแอปออกต้องใช้ Face ID นะครับแชร์แอปนะครับแก้ไขหน้าจอโฮมนะให้เลือกต้องหัวข้อคำว่าต้องใช้ Face ID ครับต้องใช้ Face ID นะตรงนี้นะแตะเข้าไปเลยครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับจะมี 2 หัวข้อให้เลือกครับก็คือต้องใช้ Face ID กับซ่อนและต้องใช้ Face ID นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าต้องใช้ Face ID ก็คือล็อกอย่างเดียวนะครับไม่ซ่อนแต่ต้องการซ่อนด้วยไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับให้กดซ่อนและต้องใช้ Face ID นะครับพี่ก๊อฟขอเลือกยกตัวอย่างอันล่างนะซ่อนและต้องใช้ Face ID นะแตะเข้าไปครับ นะครับตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าเอ๊ะยืนยันนะว่าจะต้องการซ่อนอ่ะกดซ่อนได้เลยครับ ปึ๊บหายไปแล้ว สิ่งสำคัญก็คือเมื่อก่อนเราซ่อนแอปได้นะครับแต่ว่ามากดคลังแอปเนี่ยก็จะเจอถูกไหมอ่ะคราวนี้เรามาดู นะครับเลื่อนลงไปหาคลังแอป นะครับก็จะไม่เห็นพิมพ์หาเลย นะครับพิมพ์หาเลย เนี่ยครับก็คือเราพิมพ์ค้นหาก็ไม่เจอเห็นไหมนะครับก็หมายความว่าถึงคุณจะพิมพ์ค้นหาชื่อแอปตรงนี้ก็จะไม่เจอนะครับก็คือเพื่อความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของเราได้มากขึ้นนะครับคราวนี้อ้าวพิมพ์ค้นหาไม่เจอแล้วจะทำยังไงล่ะนะครับจะทำยังไงให้แอปกลับมาแล้วจะใช้งานยังไงนะครับวิธีการง่ายๆครับเลื่อนลงมาด้านล่างในหน้าคลังแอปนะครับในหน้าคลังแอปเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ล่างสุดเลยนะ จะมีหัวข้อคำว่าซ่อนอยู่ครับซ่อนอยู่ที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะซ่อนอยู่นะครับเห็นไหมครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับ ให้เราเอามือไปแตะที่หัวข้อซ่อนอยู่ครับซ่อนอยู่นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะแตะนะครับเหมือนรูปตัวโฟลเดอร์แอปนะครับตรงนี้นะแตะเข้าไปค้างไว้ปุ๊บนะครับมันจะสแกนใบหน้าครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะปรากฏในตัวของแอปพลิเคชันที่เราซ่อนอยู่นะครับปรากฏขึ้นมานะครับง่ายแบบนี้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลย ในกรณีที่อ้าวมาปรากฏแล้วพอเราออกไปแล้วกลับมาดูใหม่หายไปแล้วครับเห็นไหมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนแอบมาใช้งานเราได้นะครับก็คือไม่รู้ว่าแอปเรามีอะไรบ้างนะครับจนกว่าจะต้องสแกนใบหน้านะครับถึงจะสามารถดูได้ว่าเรามีซ่อนแอปอะไรไปบ้างนะครับคราวนี้เรากดค้างไว้ก่อน สมมติว่ากดค้างไว้แล้วก็เอาแอปที่ซ่อนอยู่กลับมานะครับคราวนี้จะปลดล็อกแอปล่ะจะไม่ให้มันซ่อนทำยังไงนะครับก็แตะค้างไว้ที่แอปเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกว่าไม่ต้องใช้ Face ID ครับเนี่ยไม่ต้องใช้ Face ID นะครับแตะแบบนี้เลยนะครับคราวนี้นะครับแอปก็จะปรากฏเหมือนเดิมครับกดค้นหาได้เลย เห็นไหมครับ ปรากฏเลยเห็นไหมนะครับแอปก็ปรากฏแล้วนะครับ นี่ครับก็คือไม่ต้องซ่อนแล้วนะครับ ก็จะปรากฏให้เราค้นหาได้เลยนะครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับ กรณีที่เกิดสมมุติว่าอ้าวแอปอะไรบ้างที่ต้องใช้ Face ID นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแอปหลักก็ได้นะครับ ก็คืออาจจะเป็นแอปเนี่ยสตรีมมิ่งนะเราไม่ต้องการให้คนอื่นมาใช้งานนะ กดค้างไว้เหมือนกัน นะครับ ก็เลือกผมก็ต้องใช้ Face ID เห็นไหมปึ๊บนะครับ ต้องใช้ Face ID อย่างเดียวปึ๊บนะครับ คราวนี้ล็อกแล้ว อ่ะเดี๋ยวพี่ก๊อฟทดสอบให้ดูนะครับอ่ะกดตัวแอปพลิเคชันนะครับที่สแกนใบหน้าเห็นไหม เมื่อหาไม่เจอก็ต้องยืนยันรหัสผ่าน แน่นอนการยืนยันรหัสผ่านนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีคนที่รู้ก็คือคนในครอบครัวเท่านั้นใช่ไหมก็สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราซ่อนแอปเนี่ยเขาจะไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถใช้งานได้นะครับนี่ครับ ก็คือเราสามารถล็อกแอปนะครับซ่อนแอปได้บน iOS 18 แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองแนะนำว่าลองไปเพิ่มความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นกับฟังก์ชันนี้ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วได้ครับอยากสนับสนุนช่องเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ